สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนนะ คุณยายทักทายแน่ กินข้าว กินข้าวค่ะ
สวัสดีจ้า เอฟซีครูแมวเหมียวค่ะ
<laughs> มื้อนี้ก็โดนๆ เนาะ สิได้เฮ็ดคลิปกินข้าวกับแม่เนี่ยจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ สิไปโรงเรียน ยายเฮ็ดซุปมะเขือเด้อพี่น้องเด้อ ซุปมะเขือนี่ ซุปมะเขือ อาหารฝรั่งบ่ได้ ซุป <laughs> ซุปมะเขือ ฝีมือคุณยาย คุณครูแมวเหมียวก็กินข้าวไปนำกัน ยาย เมื่อคืนเบิ่งอยู่บ่ หมอลำนะ
เบิ่งคู่มื้อ เบิ่งแน่หลับแน่
เบิ่งแน่หลับแน่ เห็นบ่ มานะได้มาลัยหลายแท้
เออ เห็นอยู่ ยายมักเพลงอัน เก็บคำพ่อห่อใส่กระเป๋า
โอ้ สุดยอดแท้ยายเนี่ย ม่วนเนาะ
เขาเบิ่งอยู่ในเวิร์กพอยต์ อันอุ๋งอิ๋งมาหาหมอลำกับบอสโจเขาเบิ่งคุม
โอ้ โอ้
ประจำ
โอ้ ยายเบิ่งประจำเนาะ ครูแมวเหมียวก็ยังว่าพลาดด้วยนะ บางเทื่อก็ได้ ยายนี่ไปเบิ่งย้อนหลัง
ญาติหมอลำกันอยู่ บางเทื่อก็ได้ บางเทื่อก็บ่ได้ โอ้ สองคน บางเทื่อก็ได้คนหนึ่ง
ญาติหมอลำกันเนาะ เขาเจ้าให้เลือกว่าสิเอาอันไหนบ่เนาะ ก็ม่วน
มีสี่คณะ ห้า
มีสี่คณะ สี่คณะเนาะยาย สี่คณะ
ญาติกันอยู่
ญาติกัน ยามใดสิได้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิ
เพชรบ้านแพงก็โกด ลางเทื่อเขาก็ไปอยู่นำอีหยัง
ใจเกินร้อย หมอลำใจเกินร้อย
ครับ อีหยังหลายอยู่ ยายก็จื่อบ่ได้เนาะ จื่อได้แต่เพชรบ้านแพง
จื่อได้แต่เพชรบ้านแพง เป็นเอฟซีเพชรบ้านแพง มื้อนี้ข้าวแซ่บอยู่บ่ยาย
แซ่บอยู่ กินกับลูก บ่ได้ค่อยได้กิน กินผู้เดียวประจำ ยายก็คาร่ำ
โรงเรียน
ยายก็คาร่ำ กินเล็กกินหน่อย กินนั่นกินนี่กินหยังก็บ่ได้
จ้ำแจ่วก่อน
ซุปมะเขือมันนิดหน่อยไป
ซุปมะเขือกับฝีมือคุณยาย ปกติครูเหมียวตอนเช้านี่สิ เป็นเวลาเร่งรีบเนาะ เป็นเวลาเร่งรีบ บ่ค่อยได้ ค่อยได้กินเป็นล่ำเป็นสัน ยามเที่ยง ยามเที่ยงก็กินอยู่โรงเรียน ยามมื้อแลงก็บางทีคุณยายก็กินก่อนแต่บ่าย 3 แล้วค่ะ ก็บ่ค่อยได้กินข้าวนำกัน
กินบ่าย 3 แล้วก็กินยา
ยายก็กินยากินหยังนี่ล่ะ
นอนเบิ่งหมอลำ เบิ่งเพลง เบิ่งข่าวไป ยาย เบิ่งกีฬา ยายชอบกีฬา เดี๋ยวนี้มันมีเอเชียนเกม
มื้อวานนี่อันอุ๋งอิ๋งขายกาแฟยายอยู่ติ๊กต็อก อยู่ติ๊กต็อกยายอาจจะบ่ได้เบิ่งตัวนี้ เพราะว่ายายบ่มีแอปติ๊กต็อกเนาะ ครูบ่ได้เฮ็ดแอปติ๊กต็อกให้ยาย ให้ยายอยู่ดอก อุ๋งอิ๋งไปขายสินค้ากาแฟของ NB เลย ยายติดอันดับ 1 มาแรงพุ้นเด้อ
เออ
ติดอันดับ 1 มาแรง คนมาซื้อของจนเบิด ในตะกร้าของเขาเจ้าที่มีหลายๆ ขายจนเบิดเลย
เออ
เออ เดี๋ยวครูแมวเหมียวพลาดไปจักหน่อย ลืมมาเฮ็ดติ๊กต็อกให้ยาย อันในติ๊กต็อกยายสิเข้าไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งได้นำ ขายของ ขายของ จนกระทั่งมีคนมาจ้างงานอีกห้าบริษัท ห้าคนพุ้นยาย จ้างให้มารีวิวสินค้า นอกจากที่จะฮ้องเพลงแล้วนี่ โอ้ ขายของขายหยังนำเด้ คู่มื้อคนมา คนมาจ้างงาน
ดวงดีแท้เนาะ
เออ ดวงดีวาสนาหลาย เออ มานะน้อยก็กำลังดังกำลังปังฮ้องเพลงยาย
เออ
แล้วก็เริ่มเห็นแล้วก็คือนักข่าวก็มาสัมภาษณ์ จักมื้อเนาะยาย อันสิไปทำบุญอยู่บ้านเพิ่นน่ะยาย คันแข็ง ยายต้องแข็งแรงไวๆ เด้อ สิพาไปเฮ็ดบุญนำกันอยู่บ้านเพิ่น อยู่วัดบ้านน้องมานะนี่ อยู่ใกล้ๆ บ้านเฮานี่ล่ะ 30-40 โลไป ให้ยายแข็งแรงเด้อ <laughs> มื้อนี้ก็สิไปเอายาให้ยายอยู่ <laughs> มื้อนี้ก็สิไปเอายาให้ยายอยู่
ยายก็กินแต่ยา
พี่น้องเอ้ย 81 ปี กดวิวเพลง หยังก็ไปกดวิวเพลง ไปแชร์เพลงของอันน้องมานะนี่ โอ้ บ่ได้ธรรมดาเด้อ คุณยายก็ได้เนาะ ยายก็เฮ็ดเป็นอยู่เนาะยายเนาะ ยังเป็นได้อยู่ เบิ่งดูๆ เอา
ได้อยู่
เออ ยังเบิ่งได้ เออ ฝึกเอา ยายเบิ่งหมอลำน่ะเป็นจังได๋เนี่ย เอาไว้ฟังแหน่ เพื่อพ่อแม่เพิ่น หมู่ๆ เพิ่น ลูกหลานเนาะ แต่ว่าลูกๆ หลานๆ เพราะว่ายายนี่ ว่ามันสิกว่าหมู่
เด้อ ก็ม่วน มีความสุข เพลิดเพลินไป แต่ละมื้อแต่ละมื้อน่ะ พอได้เพลิดเพลิน เบิ่งไปรับไป
ว่าบ่แม่นยายบ่สิเป็น FC อายุหลายกว่าหมู่นี่
จ้ะ 81 เนาะ
เออ มีผู้ใดหลายกว่ายายบ่ ตอนนี้ยายอายุ 81 เด้อค่ะเด้อ มีผู้ใด มี FC ผู้ใดอายุหลายกว่ายายบ่ อันนี้เขาถามว่าคุณครูอาจจะบอกว่า เออ ยายอาจจะเป็น FC อายุหลายกว่าหมู่ก็ได้ <laughs> แต่ว่าอาจจะมีคนหลายกว่า แต่ว่าเพื่อสิเบิ่งสาวน้อยไปเรื่อยจนกระทั่งพุ้นละเนาะ ยายบ่ฮู้เบิ่งพุ้นน่ะก็สินอนเบิ่งพุ้นละเนาะยาย อันนี้ก็ลุกเบิ่งมาเบิ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าอันพ่ออันแม่ครู
เบิ่งกีฬาน่ะเป็นทุกชนิด
เบิ่งกีฬาเป็นทุกชนิด มักที่สุดคืออิหยังล่ะยาย
วอลเลย์บอล แล้วก็
ฟุตบอล
เบิ่งหมดคู่อันฟุตบอล
กอล์ฟก็เบิ่งยาย
เบิ่งกอล์ฟ บ่กอล์ฟนี่บ่มัก เบิ่งลูกอันเช่นคือพาราดอนเล่นตะกี้เบิ่งแต่รุ่นพาราดอนพุ้น
อ๋อ เทนนิส
ข้าวเย็นเบิ่งก็เป็น คือเบิ่งเป็น เขาว่าเบิ่งเป็นแล้ว เคยเบิ่งแต่ยังหนุ่มพุ้น
เคยเบิ่งยังหนุ่มเนาะ บัดนี้คู่มื้อนี่ก็มาเบิ่งหมอลำนำครูแมวเหมียวบ่ หรือว่าเบิ่งมาก่อนล่ะนี่
เบิ่งหมอลำนำครูแมวเหมียว ก็รู้จัก แต่กี้บ่เคยเบิ่งหมอลำ
สมัยตะกี้ก็โอละนอเนาะ ว่าเฮือนใกล้วัดเนาะ ก็เปิดผ้าม่านกั้งของเขาอยู่บ่นี่
พาลูกพาหลานเปิดผ้าห่มกั้ง
บ่แม่นเปิดผ้าห่มกั้งใหญ่วะ
เอาผ้าห่มกั้งแล้วก็เขาก็เปิดสองคน ลูกหลาน อีกับอีสีทน
เออ ไอ้นี่กับสาวสีทน โอ้ยเนาะ ไอ้นี่ก็
ลำไปลำมาแล้วก็ฮ้ายกัน
อ่ะ แล้วไปคือฮ้ายกัน
ฮ้ายกันปะ กูจะลำก่อนมึง
โอ้ อยากเป็นนางเอก อยากออกมาออกผ้าม่านกั้งก่อน โอ้ อยากหัวเด้เนาะ
อีสีทนก็เมือบาด เฮือนติดกัน
ไปกางผ้าม่านกั้งใหม่บ่
กะสิเมื่อ มันนั่นจักหน่อยก็มาแล้ว งอกๆ มาอีกคือเก่า
เออ มาเปิดผ้าม่านกั้ง
มันเปิดผ้าม่านกั้ง
มาเปิดผ้าห่มกั้ง
เออ ผ้าห่มกั้ง ผ้าห่มกั้งไว้ยาย
โอ้ย อยากหัวเลยเนาะ เอ้า ยาย ไปโรงเรียนก่อนเด้อ
เออ ไปจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ไป
นะคะ ขอลาเอฟซีทุกคนทุกท่านนะคะ ยายบ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ